เออ ใช่
นายดุ้นแข็งแรง
รุ่นแข็งแรง
ตกลงเราเป็นเพื่อนกันแล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวไปสมัครทหารเลย
เอาเลย
เออได้เวลาแล้วไปสมัครทหารเฮ้ย
ทำไมไม่ไปอ่ะ ไปที่ไป
ติดอะไรวะดุ้น เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยติดอะไรอ่ะ
ไปสิ
ติดอะไรเนี่ยไป
ไม่รู้ยังไม่ ติดลมเลยเนี่ย ไปหาไปดูดิเดี๋ยวจริง
จะจบเพลงอยู่แล้ว
ติดอะไรก็ไม่รู้เออ เฮ้ยอะไรเนี่ย
ฉันขอโทษ
อะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
เสียงเป็นอะไรอ่ะ
ก็
เสียงเป็นอะไร
ปกติดีก็พูดแบบเนี้ย
เมื่อกี้พูดกูเสียงไม่ได้แบบนี้อ่ะ
เสียงแบบนี้เลย
แบบนี้เลยเหรอ
เออตั้งแต่เกิดแล้วเสียงแบบนี้เลยอ่ะ
เออ
คุณคะคุณช่วยฉันด้วยนะคะคือว่า
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันวิ่งหนีคนมาค่ะคนจะตามฆ่าฉันและฉันเนี่ยนะฉันกลัวมากเลยอ่ะเนี่ยฉันแบบฉันกลัวมากเลยอ่ะ ช่วยฉันด้วยนะ
คุณไม่ต้องกลัวนะครับ
ขอบคุณค่ะ บ้า บ้าบอ
ผมไม่ต้องกลัวนะครับพอดีว่า
ค่ะ
ผมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมมีชื่อ ว่าวายุครับผมจะดูแลคุณเอง
อ๋อวายุ
ว่าแต่คุณชื่อ
นารีค่ะฉันนี่คะมีชื่อว่านางสาวนารีค่ะนามสกุลของฉันนะคะมีนามว่าศรีสุดโสภาค่ะแปลว่าอะไรแปลว่าฉันเนี่ยต้องสวยที่สุดในโลกนี้แล้วค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะฉันสวยอย่างเดียวไม่พอนะคะฉันเนี่ยทำการอับอาหารได้เก่งมากๆเลยค่ะคุณฉันเนี่ยนะแม่เนี่ยฉันเลี้ยงมาและแม่ฉันเนี่ยค่ะสอนฉันมาอย่างดีๆเลยค่ะโอ๊ยคุณอยากจะติดต่อฉันใช่ไหมล่ะคะเพราะว่าคุณน่ะแอบชอบฉันแน่นอนฉันมองตาคุณน่ะฉันรู้ดีแล้วว่าคุณต้องชอบฉันแน่นอนอุ๊ยเอาเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาสิคะเบอร์ฉันเนี่ยค่ะเบอร์0000000ค่ะโอ้ยอีกช่องทางหนึ่งค่ะIG
อ๋อแล้ว
ค่ะ IG ค่ะ underscore นะคะ
ไอ
N ตัวใหญ่ค่ะ
จี
NAREE แล้วก็ Facebook ค่ะ Facebook ค่ะ NARE เหมือนกันเลยค่ะถ้าคุณติดต่อมาแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะติดต่อกลับคุณไปเองค่ะ
เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก0000000ใช่ไหม
เอ้ย อันนั้นเบอร์โทรค่ะ
อ๋อเบอร์โทร 0000000เหรอครับ
ใช่แล้วค่ะเบอร์มงคล
เบอร์มงคลด้วย
ค่ะ
จดอะไรไม่ทันเลย
อ้าวจริงเหรอคะ
แต่ว่า รู้แค่อย่างเดียวเลยครับ
ค่ะ
รู้ว่าคุณคือคนสวยนะครับ
โอ๊ย มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ
ผมมีอะไรจะบอกนะครับ
ค่ะ
ถ้าให้ผมเลือกนะครับ
ค่ะ
ระหว่างเธอ
อืม
กับนอน
ค่ะ
ผมขอเลือกนอนกับเธอ
เฮ้ย คุณ ฉันก็มีอะไรจะบอกค่ะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ
อะไรครับ
เดือน 3มีนา แต่ถ้าหันมาสบตาแปลว่ามีใจ
เฮ้ย คุณ
โอ้ย คุณเขินแรงเหมือนกันนะ
คือ อะไรนะอ่านมาเมื่อกี้ลืมไปแล้ว
เอ้ย ฉันอีกได้ไหมอะคะ
ได้คุณเตรียมมาดีเนี่ย <laughs> ได้ครับคุณอยากจะบอกอะไรครับ
ค่ะ คือว่า สาคูอะไส้หมู ส่วนยูอะ ไส้เลย เขินอะ
อ่ะ เอ่อ
อะไรดีนะ
อยากเกิดเป็นหอยขม
ทำไมคะ
ขนาดอยู่ในตมคุณยังงมมาจุ๊บเลย
ว้า เอาเป็นว่าวันนี้เราไม่ต้องเล่นลิเกเราจีบกันอย่างเดียวนะ
ไม่ได้หรอกครับคุณ
ค่ะ
คือเอาเป็นว่า
ว่า
คุณมีแฟนหรือยังครับ
อุ๊บ บะ ฉันยังไม่มีแฟนค่ะฉันโสดค่ะ
คุณโสดแล้วครับ
ค่ะ
ฮอป
คุณทำดีๆสิคะเราเป็นลิเก
ฮอป
ทำดีๆ
ก็ไม่ดีตรงไหนล่ะครับ
ทำไมคะคุณจะ ทำอะไรฉัน
ก็พอดีว่าผมก็ยังไม่มีแฟนเหมือนกันก็โสดเหมือนกันครับ
หรือว่า
หรือว่าอะไรครับ
เราทั้งสองคนน่ะเป็น
เป็นอะไรครับ
เนื้อย่าง
เอ้ย เนื้อย่างที่ไหนนะคุณหิวหรือเปล่าเนี่ย เรียกว่าเนื้อคู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ขนาด ชุดเรายังใส่สีเดียวกันเลยอะ
โอ๊ย บังเอิญเนาะ
ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณ
ค่ะ
นร
นีรีศรีสุดโสภาค่ะ
ศรีสุดโสภา นามสกุลใหญ่มากเลยนะฮะ
ค่ะ
ผมก็ชื่อ วายุนะครับผมชื่อวายุ